ค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราก็เลยมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ตรงหนองขุหลูเนาะ วันนี้มาชมบรรยากาศค่ะ พาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ ทุกคนช่วงนี้ช่วงเปิด
เจอหอยด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมบันเทิงทุกวันเลยใช่ไหมคะทุกคนนี่
แม่น้ำเจอหอยด้วย
เนาะ
น้ำอยากเป็น
ไอ้ลงหรือเปล่า
ดูบรรยากาศสดชื่นเห็นน้ำแล้วคิดถึงว่านจังเลย ทุกคนแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหน
ไอ้ล่องยางไปเบิ่ง หอยหลายหอยหลาย
องขุดู
ไอ้
นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
ไอ้ ไอ้ล่องยางยางลงไปเรื่อยๆเบิ่งว่ามันสิลึกส่ำใด
รอบๆเนาะทุกคนเนาะไปดู เนาะไปเดินดูแถวๆนี้กันทุกคน
ลองเบิ่งไง
อันนี้ปกติแล้วน้ำก็ไม่เคยมาหรอกค่ะ
เร็ว
มาแวบๆมาใกล้ๆแล้วก็กลับยังไม่เคยเดินดู
เร็วไอ้
ทั่วๆสักครั้งหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้เดินเยอะขึ้นนะ
ไอ้ ไปเร็ว
เพราะว่า
ไป
เด็กๆเขาก็เริ่มโตแล้วเขาก็เริ่มเดินได้แล้วนะทุกคนไปกันค่ะทุกคนไปเราไปเดินดูกันตรงนู้นกันดีกว่าไปเดี๋ยว
แล้วว่าหลังใหม่มาเลย
ไปด้วยไป
ไปค่ะเด็กๆ อันตรงนั้นเขากำลังก่อสร้างอยู่ตรงนั้นเป็นสะพานข้ามเขาตอนนี้เขาไม่ให้ผ่านไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ เดินไปทางนู้นกันเนาะไปดูไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันตรงนี้เขาไม่ให้ตรงนี้จะเป็นแบบว่ามีดอกบัวด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยบานช่วง บ่ายๆเนาะช่วง เด็กๆไปถึงนู่นแล้ว บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนมีเจ้าสีขาด้วยตรงนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคน โอ้กลางคืนเขาคงเปิดไฟสวยงามมากเลยนะตรงนี้เนาะ เห็นเขามีติดไฟเต็มเลยค่ะทุกคน โอ้ ครับผม โอ้สวยงามเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันทุกคน ตอนกลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟสวยงามนะทุกคนตรงนี้นะ เห็นมีตรงไฟด้วย นี่ไงขู่หลู เจอขู่หลูแล้ว ที่นี่คือหนองขู่หลูนะคะ ทุกคนดูขู่ใหญ่ค่ะ ขู่ใหญ่ขู่หรูนี่มีรอยด้วย รอยดูออกมาด้วย โอ้ ขู่ดูอีกแต่ว่าเนี่ย นี่ไงทุกคน ขู่รู้ออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ขู่ดู <laughs> ใหญ่มากเลย เด็กๆก็พากันเดินไปตรงนู้นนะคะ เด็กๆก็ไม่ค่อยกลัวกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้ำเดินไปตามไปดูกัน
นั่นคือแม่นาคผ้าขนง
ไม่กลัวกันเลยเนาะระวังกันนะคะ เด็กๆ
แม่น้ำฉันคือแม่นาคผ้าขนง
เหรออะไรไม่น่าพาขนง
เนี่ยแม่น้ำจะเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดินไปดูตรงนู้นดีกว่า
แม่น้ำโดนจะหลุนไป
ดูภาพสวยงามมากเลยเนาะบรรยากาศดีจัง
ไปเก็บดอกบัวกลับบ้าน
ลมเย็นดีมากเลย ต้องระวังนะเด็กๆนะ เวลาเดินไปต้องระวังนะคะ
เฮ้ย
สวยงามมากเลย
ไอแอปเปิ้ลไอแอปเปิ้ลไอ้ก็เจอกันไอแอปเปิ้ล
เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนู้นนะทุกคนเราน่าจะเดินไปได้นะไปกันค่ะทุกคน